อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อเด็กชายชากิรบินอะฮ์มัด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียน amanasak วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกัญชาเสรีในมุมมองของอิสลาม กัญชาตามคำวินิจฉัยฟัตวาของท่านจุฬาราชมนตรี กัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษที่ออกฤทธิ์หลายอย่างต่อระบบประสาทส่วนกลาง คือทั้งกระตุ้นประสาท กดและหลอนประสาท สารออกฤทธิ์ที่อยู่ในกัญชามีหลายชนิด แต่สารที่สำคัญที่สุดที่มีฤทธิ์ต่อสมองและทำให้ร่างกายอารมณ์และจิตใจเปลี่ยนแปลงไป คือเตตราไฮโดรแคนนาบินอลหรือ THC ที่มีอยู่มากในส่วนของยอดช่อดอกกัญชาทำให้ผู้เสพตื่นเต้นช่างพูดและหัวเราะตลอดเวลา ต่อมาจะกดประสาททำให้ผู้เสพมีอาการคล้ายเมาเหล้าอย่างอ่อนๆ เซื่องซึมและง่วงนอน หากเสพเข้าไปในปริมาณมากๆ จะหลอนประสาททำให้เห็นภาพลวงตา ความคิดสับสน ควบคุมตนเองไม่ได้ และเกิดอาการจิตประสาทต่างๆตามมา การจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะไม่ทำให้มึนเมาและไม่ส่งผลต่อระบบประสาท ต้องอาศัยการสกัดออกมา และต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ด้วยเหตุนี้จึงนำไปสู่การพัฒนาสกัดสารนี้ออกมา เพื่อใช้ในทางการแพทย์โดยเฉพาะมีหลักฐาน ทางวิชาการ สนับสนุนชัดเจนว่าสามารถใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคบางอย่างได้จริง เช่น โรคลมชัก โรคพาร์กินสัน เป็นต้น พิจารณาแล้ว จึงวินิจฉัยว่าเราสามารถจำแนกได้สองประเด็นคือ 1. กัญชาเพื่อสันทนาการและความสราญใจ ไม่ว่าจะโดยการกิน ดื่ม สูบ เคี้ยว ดม หรือวิธีใดก็ตาม นักวิชาการมีความเห็นตรงกันว่าเป็นสิ่งต้องห้าม ฮารอม เช่นเดียวกับการดื่มสุรา เป็นเนื่องจากอันตรายและโทษจากการเสพกัญชา เช่น ทำลายสมรรถภาพและภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำลายสมองและความจำ ทำลายประสาท และมีผลให้เกิดอาการจิตเสื่อม เป็นต้น ดังรายงานความว่าท่านรอซูลกล่าวว่า ไม่อนุญาตการก่อให้เกิดอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น ลาดอรอรวะลาดิรอรอ 2. กัญชาเพื่อการรักษา แม้กัญชาจะเป็นสิ่งเสพติดให้โทษและเป็นสิ่งต้องห้าม แต่บัญญัติอิสลามก็มีข้อยกเว้น สำหรับการนำมาใช้ในทางการแพทย์ หากมีความจำเป็นและใช้ในปริมาณที่สอดคล้องกับความจำเป็นนั้น ตามกฎเกณฑ์นิติศาสตร์อิสลามที่ว่าความจำเป็นอย่างยิ่งยวดทำให้ข้อห้ามต่างๆเป็นที่อนุโลม ดังนั้นแม้ว่าในสังคมปัจจุบันกฎหมายได้ปลดปล่อยกัญชา โดยไม่จัดอยู่ในสารเสพติดแล้วก็ตาม จากหลักฐานที่กล่าวมาข้างต้น การดื่มกินสูบหรือดมกัญชาเป็นสิ่งต้องห้ามในศาสนาอิสลาม ฮารอม นอกจากนี้การค้าขายกัญชาก็เป็นสิ่งต้องห้าม น่ารังเกียจด้วยเช่นกัน ขอบคุณครับ